เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณดูด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง44เวลาชิดเคยก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนทำภาพให้มังงะขยับ ก็จะเป็นการเพิ่มระดับ จาก ตัวเก่า ถ้าใครเคยถ้าเป็น เคยดู คลิปสอนมังงะขยับอันเก่าของผมก็ หลักการมันก็จะประมาณนั้น แต่จะเป็นการเพิ่มระดับขึ้นมาอีก ก็จะเป็นการแบบ อธิบายในส่วนการแบบให้มันกระพริบตาแบบใหม่ แล้วก็ ทรงผม อะไรพวกนี้ ก็วันนี้ก็เราจะมา ใช้กันทั้งหมด 3 แอป เอ๊ะ2แอป ถ้าใครอยากทำแบบละเอียดก็จะกลายเป็น 3 แอป ก็ อันแรกเราก็จะใช้ background eraser ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วย ก็ไปหาโหลดได้ตาม Play Store หรือพิมพ์ไปว่าลบพื้นหลังก็พอแล้ว กับอีกแอปหนึ่งก็คือแอปที่เราเป็นแอปหลักของเราก็คือแอป Alight Motion ส่วนใครอยากทำแบบละเอียดก็จะมี ibisPaint หรือแอปวาดรูปเพิ่มเข้ามา นั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในตอนท้ายๆว่ามันเอาไว้ทำอะไร แล้วก่อนจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย อันนี้ผมขอ จริงๆเลย คือช่วงนี้คือคนดูค่อนข้างแบบตกต่ำมาก หรือเป็นเพราะว่ากูไม่ลงคลิป ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คือมีแต่คนดูแต่ไม่มีคนติดตามก็ตามนี้เลย ส่วนที่ว่ากดไลค์ก็เพื่อให้คลิปออกไวนะครับ ยิ่งกดเยอะยิ่งออกไวแล้วนะ โอเค แล้วอีกเรื่องนึงก่อนที่จะไปดูกัน ผมอาจจะคุมเสียงตัวเองไม่ค่อยได้นะ เพราะตอนนี้ผมค่อนข้างเจ็บคอแล้วก็ไม่ได้พูดนาน มันเลยอาจจะ พูดแบบติดๆขัดๆมากกว่าปกติ ลิ้นจะพันกันมากกว่าปกติอะไรประมาณนั้น อันดับแรก ที่เราต้องทำเลยคือหารูป รูปภาพมังงะจากเรื่องอะไรก็ได้ คุณผู้ชมก็ search ไปแล้วก็หาไป อันนี้ผมจะ ขอใช้เป็นรูปพวกฮานาโกะเรื่องจากฮานาโกะห้องน้ำปิดตายอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ก็ดีเราก็มาที่รูป ลบ <laughs> มาที่ลบพื้นหลังก่อน แล้วกดตรงนี้นะครับ กดเพิ่มเข้าไป อันนี้ผมขอเซ็นเซอร์ไว้สักแป๊บนึง ให้ผู้ชมเลื่อนหาเอาตามใจชอบเลย ไม่ใช่เลื่อนหาดิ ให้ผู้ชมไปเอารูปที่คุณผู้ชมโหลดมาจากพวก Google อะไรพวกนี้มานะครับ อันนี้ผมก็ขอเวลาหาสัก แป๊บนึง โอเคครับ ก็ผมจะใช้รูปนี้เป็นรูปตัวอย่างในการ ทำผมกับตา โอเค แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ลบตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลบแบบ ว่ายังไงเดี๋ยว ลบแบบโฟกัส แบบพวกสีที่จะลบอะไรพวกนี้หรอมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันคืออะไร อันนี้คุณผู้ชมก็ ลบส่วนผมไปก่อนเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ลบส่วนพื้นหลังไปก่อนเลยนะครับ คือไอ้พวกสีขาวๆ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ลบให้ได้เนียนที่สุด เพราะเวลาเราทำให้มันขยับอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดมันไปชนกับอย่างอื่น มันจะได้ไม่ดู มันจะได้ไม่เห็นงานเผาของเรานะ โอเค ผู้ชมอยากให้มันขยับมากน้อยแค่ไหน หรืออยากขยับอะไรบ้าง ในรูปนี้ ผมจะให้มันขยับส่วนตา ส่วนผม แล้วก็บริเวณที่เป็นคอนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ผู้ชม จะลบส่วนไหนก่อนก็ได้นะ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าก็อาจจะพอเข้าใจอยู่บ้าง จำไม่ได้ด้วยว่ากูเคยอธิบายอะไรไป <laughs> ที่คลิปเก่า โอเค อันนี้ผมขอ ทำส่วนคอก่อนแล้วกัน โดยการลบส่วนหัวนั่นเอง ก็ลบไปเลยนะครับ แน่นอนลบไป ให้หมด อย่าลืมลบส่วนผมที่มัน นี่ที่มันแบบเป็นแท่งๆหลุดเข้ามาแบบนี้ด้วยนะ เพื่อความละเอียดก็ลบส่วนที่เป็นสีขาวออกให้หมดเลย โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วผู้ชมกดเครื่องหมายถูก แล้วกดเซฟได้เลยครับ แล้วทีนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบกดติ๊กถูกให้ผู้ชมกดย้อนกลับมา กดย้อนกลับมา กดดิวะ โอเค แล้วทีนี้ให้ผู้ชมกดไอ้ตัวนี้กดขึ้นมาย้อนกลับตรงนี้มา ให้ ส่วนหัวมันกลับมา คือเราจะทำในลูปเดียวจบเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรหลายรอบ โอเค ทีนี้เราลบส่วน หัวออกแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ลบส่วนตัวออกบ้าง ก็ลบไปเลยนะครับ ได้หน้าตาแบบคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ผู้ชมอย่าลืมนะครับ ผมบอกว่าผมจะทำให้ส่วนผมมันขยับได้ด้วย เราก็ต้องลบส่วนผมเช่นกัน ซึ่ง ผมจะใช้ไอ้เอ้ย กดผิด <laughs> ซึ่งจะใช้ส่วนผมบริเวณตรงนี้ แค่นี้พอละ <laughs> ขี้เกียจยกตัวอย่างเยอะ ก็ลบส่วนที่จะทำให้มันขยับนะครับ แต่ เราไม่ต้องลบส่วนตานะครับ เพราะตาเราจะไปทำในแอป Alight Motion กัน ก็ลบ แบบประมาณนี้ก็พอ ลบ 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 ลบไป ลบไป ก็ประมาณนี้ แล้วท่านผู้ชมกดติ๊กถูกแล้วกดบันทึกไปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ส่วนหัวแล้วก็ส่วนที่จะเอามาให้ผมขยับแล้ว แต่มันก็ยังไม่เสร็จหรอกนะ เดี๋ยวเราโฆษณาสักแป๊บ แล้วทีนี้ก็ให้ผู้ชมกดย้อนกลับมาหรือจะใช้ไอตัวนี้ ดินสอวาดกู้คืนอะไร ก็เอามาระบายในส่วนที่เราลบไป หรือจะกดย้อนกลับแบบเมื่อกี้นี้เอาก็ได้ ก็แล้วแต่นะ ก็โอเค แล้วทีนี้เราก็ลบส่วนเราก็ลบ ว่ายังไงเดี๋ยว ส่วนตรงที่เราไม่ได้ใช้ก็คือตรงข้างหลังผม เราลบผมประมาณช่วงนี้เราก็ลบประมาณช่วงนี้ โอเค แล้วก็ลบไปลบไปลบไปโอเค ผมก็จะเอาประมาณเกือบแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันยังไม่มีเท่าไหร่ โอเค อันนี้ไอ้สีดำๆตัวนี้คุณผู้ชมจะลบไปด้วยเลยก็ได้นะ เราก็กดบันทึกไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เปลี่ยนแอปเลยนะครับ มาที่แอป Alightmotion กัน ก็กดเข้าไป อันนี้ก็เป็นการด้นสดแบบสุดๆเลยไม่ได้เตรียมการอะไรมาก <laughs> ก็กดเครื่องหมายบวกสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาตั้งชื่อโปรเจกต์อะไรให้เรียบร้อย หรือจะไม่ตั้งก็ได้ อันนี้คุณผู้ชมจะปรับขนาดเป็นเท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่ผู้ชมเลย ก็ในอันนี้ผมขอใช้เป็น 4x5 แล้วกัน แล้วกดสร้างโปรเจกต์ไปนะครับ แล้วทีนี้ให้ผู้ชมกดเครื่องหมายบวกแล้วกดมาที่รูปภาพ แล้วทีนี้เราก็ใช้รูปที่เราไปทำมาสดๆร้อนๆตะกี้นี้ โดยจะมีรูปที่เราทำไปคือส่วนตัวแล้วก็ส่วนหัวกับผม แน่นอนเราก็เพิ่มส่วนตัวเข้าไปก่อน ส่วนที่เป็นฐานเพิ่มเข้าไปก่อนนะครับ แล้วกดเพิ่มเข้าไป เพิ่มส่วนหัวตาม แล้วก็เพิ่มส่วนที่เป็นผมทับเข้าไปอีกทีนึง ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผมลบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ มันเลยมีผมที่เป็นรอยแหว่งๆแบบนี้ ผู้ชมจะไปแก้ใหม่โดยการไปลบใหม่ก็ได้นะ แต่คือผมไม่อยากขี้เกียจไปแก้แล้วให้ผู้ชมกดเพิ่มเครื่องหมายบวกมานะครับ แล้วมาที่ตัวนี้เลยนะครับ ที่จะเป็นการระบายอะไรพวกนี้ก็กดเพิ่มเข้าไป แล้วผู้ชมก็ปรับขนาดตามใจชอบ แล้วก็ปรับสีอะไรก็ได้นะ แล้วก็ป้ายบริเวณที่จะเป็นส่วนที่ทำให้มันกระพริบ นี่คือวิธีที่จะทำให้ ตามันกระพริบได้แหละนะ เดี๋ยวผมขอลบใหม่ดีกว่า รู้สึกมันแปลกๆคือคุณไม่ได้ครับ คุณไม่ได้แบบ คุณได้คุณไปเรียกว่าคุณแค่ได้ตามที่ต้องการ ผมก็เอาประมาณเท่านี้แล้วกัน แต่ขอปรับองศาใหม่หน่อย ก็ ประมาณนี้แล้วกัน รู้สึกไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลย โอเค ช่างมัน ก็เพิ่มประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ให้ผู้ชม ยังอยู่ที่ไอ้ตรงที่ระบายไปตะกี้นี้นะ เพิ่มเอฟเฟกต์ กด บวกเข้ามาแล้วมาที่หัวข้อ blur นะครับ แล้วก็มาใช้ไอ้ตัวนี้ blur อันนี้ กดเข้าไป กดเพิ่ม แล้วทีนี้ยังไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน กดเพิ่มเอฟเฟกต์มาอีกทีนึง แล้วก็มาที่หัวข้อนี้นะครับ มาที่เอฟเฟกต์ตัวนี้ ที่มันจะเป็นรูปแบบตัดๆแนวบันไดขั้นอะไรก็ว่าไป เนี่ยเป็นการยกตัวอย่างที่มั่วมาก โอเค แล้วพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ให้ผู้ชมคิดว่าจะให้มัน กระพริบตาส่วนไหน อันนี้แหละที่จะทำให้มันกระพริบตาได้ อันนี้ผมขอ ให้มันหลับตาก่อน ก็ คิดเอาว่า จะให้มัน ถึงไหนอะไรยังไง อันนี้ก็คิดแบบมั่วๆเอานะครับ ผมบอกเป็นตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ แล้วก็ให้มัน กระพริบตาอีกรอบนึง อ่ะโอเค อันนี้ผมมาร์คมั่วๆไว้ก่อน ทีนี้ ที่ผมบ่นพึมพำไปตะกี้นี้คือจะให้มันกระพริบตา ก็โดยการให้ผู้ชม กดตรงนี้ให้เป็นแกน y ก่อนนะครับ มันจะแยกหัวข้อเป็นแกน x กับแกน y อย่างนี้ ก็ให้ผู้ชมเลือกเป็นแกน y แล้วปรับ ลดลงมา เอ้ยปรับเพิ่ม ประมาณนี้ ก็จะปรับมากน้อยเท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็วาดกราฟให้มีหน้าตาแบบชิดๆแบบนี้หน่อย โอเค มันจะได้แบบประมาณนี้แล้ว ทีนี้มันก็เริ่มกระพริบตาแล้ว ทีนี้ ที่ผมบอกบ่นพึมพำไปตะกี้นี้ก็คือจะให้มันกระพริบตาอีกรอบนึง ก็ทำแบบเดิม แต่แค่เราจะ ทำในแบบ ให้มันกระพริบเร็วๆใช่ไหม เราก็ไม่ต้อง ทิ้งห่างอะไรขนาดนี้มากก็ได้ คือเราจะทำแบบนี้เอาก็ได้ มันจะเป็นแบบปุ๊บ ประมาณนี้ โอเค แล้วถ้าของใครมันยังรู้สึกว่าแบบตรงนี้มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คุณผู้ชมก็มาที่ ตรงเบอร์ที่เราเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านั้น แล้วก็ปรับได้ตามใจชอบเลย แต่อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องปรับเยอะนะ ถ้าปรับเยอะมันจะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็นว่ามันใช้ไม่ได้ผล มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไร เราก็แค่ เพิ่มมาสักนิดสักหน่อยก็พอแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันยังทิ้งห่างไปสักหน่อย ก็ ขยับมาก็วาดกราฟมั่วๆไป เอ้ยไม่ใช่ก็ ใส่จุดมั่วๆไป ก็ตามแต่ผู้ชมเลย โอเคครับ ก็ ส่วนนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาส่วนผมกันต่อ ส่วนผมก็คืออยู่ตรงนี้ ก่อนจะไปเริ่มส่วนผม อันนี้ผม ขอบอกวิธีแก้ไขแบบเฉพาะหน้าของผมก่อนแล้วกัน ถ้าที่ผมบอกไป ตอนเข้าแอปมาเนาะว่ามันจะมีรอยแหว่ง นี่คือรอยแหว่ง ที่คือผมลบ แล้วมันไม่ประจบกัน มันไม่แบบทับกัน ผู้ชมก็สามารถกดเพิ่ม เอ้ย กดเครื่องหมายบวก ไม่ใช่เพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็มาที่รูปเลขาคณิต หรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้ เพิ่มเข้ามา แล้วก็มาที่ถังสีกด ดูดสี แล้วก็มา ดูด ก็โอเค แล้วก็ดึงไปไว้ข้างหลัง อย่างนี้ แล้วก็จัดตำแหน่งอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีแบบลักไก่ง่ายๆแบบของผมแหละนะ ก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็มันจะดูเนียนมาในระดับหนึ่งเลย เห็นไหม ก็โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มทำในส่วนผมกันต่อ ส่วนผมก็กดมาที่ผมก่อนนะ มาที่ผมแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์มาเหมือนเดิม มาที่หัวข้อเดิมเลยนะครับ แต่รอบนี้เราใช้ตัวบนคือตัวนี้กันนะครับ ก็กดเพิ่มเข้าไป โอเค ทีนี้คุณผู้ชมคิดเอาว่าอยากให้มัน ผมขยับไปถึงไหนอะไรยังไงก็คิดแบบมั่วๆเหมือนเดิมเลย อันนี้ผมจะให้มันขยับตั้งแต่ตรงนี้ เป็นจังหวะจังหวะไป เดี๋ยว ก็ประมาณนี้ก็ได้ ก็จะทิ้ง เป็น 4 จุดอย่างนี้ อันนี้คุณผู้ชมจะวาดยังไงก็ได้ อันนี้ แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ หาสักจุดหนึ่งคือทำแบบจุดเว้นจุดนะ ต้องทำจุดแบบจุดเว้นจุด อันนี้ผมเริ่มอธิบายแบบงงๆแล้ว อันนี้ก็ปัดได้ตามใจชอบคุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมจะปัดมากน้อยแค่ไหน จะปัด เท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกอันนึงก็จะปัดเป็น เท่านี้ แล้วก็อย่าลืมวาดกราฟด้วยนะครับ กราฟที่เราใช้จะใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย โอเค แล้วทีนี้ผู้ชม ให้มาที่การขยับตัวนี้นะครับ กด mark ตามจุดที่เรา mark ไป คือตามจุดแบบเดียวกันกับเอฟเฟกต์ของเราเลย แล้วทีนี้ผู้ชมก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าตรงนี้มันจะยืดออกมา ให้ผู้ชม กด ให้ขยับให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนั้น คือมันก็จะเริ่มขยับนิดหน่อยแล้ว แล้วพอผู้ชมวาดกราฟใช่ไหม มันจะกลายเป็นอย่างนี้ อันนี้ผู้ชมก็ทำแบบเดิมแล้วก็ทำให้มัน อยู่ประมาณหน้าเดิมของมันนะ มันจะได้เป็นอย่างนี้แล้ว อันนี้มันก็อาจจะเห็นว่ามันดูแหว่งๆอยู่ก็คือตรงที่มันเป็นสีดำๆแบบนี้ ผู้ชมก็อาจจะใช้ ไอ้ตัวนี้ ในการลักไก่เหมือนเดิมก็ได้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ละ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำให้มันเอียงหัวด้วย ส่วนตรงนี้ มันอาจจะดูแบบแหว่งๆไปได้ ผู้ชมก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันเลยก็ได้นะ ก็กดเพิ่มแล้วก็เอารูปสี่เหลี่ยมมา แล้วเอามาไว้ข้างล่าง ปรับให้เป็นสีขาว อันนี้ต้องไว้ข้างล่างสุดนี่หว่า แล้วก็ปรับองศา มันก็อาจจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เพราะผมไม่ได้ลบสีดำตรงนั้นไปด้วย มันก็อาจจะได้เท่านี้แหละ ก็จะได้ประมาณนี้ละ โอเค ทีนี้มันก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ผู้ชมก็ต้องพยายามแยกให้ออกนะ หรือจะกดอันนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ไฟล์ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ผมก็จะ เปลี่ยนเป็นส่วนผมก็ได้นะ ถ้าใครกลัวมองไม่เห็นนะ ก็ประมาณนี้ก็ได้ มันก็จะเขียนบอกอยู่อย่างนี้ ผู้ชมก็จะอาจจะมองเห็นง่ายขึ้น ทำไมมันรู้สึกแปลกๆออก ก็โอเค ทีนี้ให้ผู้ชมกดเพิ่ม มาทีนี้ครับ ทีนี้เราจะทำให้ส่วนผมมัน เอ้ย ส่วนคอมันขยับ แต่เราต้อง รวมกรุ๊ปก่อน รวมกรุ๊ปเพื่อให้มันแบบง่ายขึ้น เวลาเรา ขยับมันจะได้ขยับไปทิศทางเดียวกันเลย ทีนี้ให้ผู้ชมกดค้างที่ด้านข้างตัวนี้เลยนะ กดค้าง แค่ส่วน เริ่มตั้งแต่รูปเลขาคณิตแบบขยายสี่เหลี่ยมเต็ม ส่วนตา ส่วนผม แล้วก็ส่วนใบหน้า เราจะ รวมไอ้ตัวนี้ด้วย แล้วทีนี้ให้ผู้ชมกดอันที่2ตัวนี้นะ มันก็จะกลายเป็นการรวมกรุ๊ป แบบไม่ให้ภาพแตก อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาของเวลารวมกรุ๊ปแล้วภาพแตกได้เหมือนกัน ก็รวมอย่างนี้ โอเค แล้วพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ผู้ชมก็สามารถแยกกรุ๊ปแล้วเข้าไปทำต่อข้างในได้ หรือจะ ออกทำแบบข้างนอกก่อน แล้วค่อยกลับไปรวมกรุ๊ป อะไรก็ว่าไป อ่ะ เริ่มพูดงงแล้ว โอเค ทีนี้ผู้ชมก็มาที่การหมุนได้เลยนะ ก่อนจะไปเริ่ม ผู้ชมก็สามารถ มาที่ตรงการขยับตรงนี้ก่อน แล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่ง มันก็จะมีจุดใหญ่ๆตัวนี้โผล่ออกมา ให้ผู้ชมเอาจุดใหญ่ๆตรงนี้มาไว้แถวๆคอ คือมัน เหมือนการเปลี่ยนจุดมาร์กอะไรประมาณนี้ คือจุดศูนย์กลางของมันปกติมันจะอยู่ที่กลางหน้าใช่ไหม แต่เราต้องเปลี่ยนให้มันมาอยู่ตรงคอ เพราะเวลาเราขยับ มันจะได้อยู่ที่คออะไรประมาณนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่เอาจุดมาร์ก ไว้ ที่ไม่เอาจุดมาร์กไว้ที่คอ เวลาหมุนมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ มันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาจุดมาร์กของมัน ไว้แถวคอ ก็พอแล้ว แล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ คิดได้เลยว่าจะให้มันขยับยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอกดเล่นปุ๊บ ให้มัน ปัดขวามาแบบนี้ แล้วก็หมุนกลับมาอีกรอบนึง ก็ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ไว้ประมาณนี้ คุณผู้ชมจะวาดกราฟเสริมเข้าไปด้วยก็ได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ แต่ถ้าใครอาจจะแบบ สังเกตนิดนึงนี่ คือมันจะมี พวก รอยแหว่งเหมือนเดิมก็ใช้วิธีเดิมเลยนะ ก็กด เพิ่ม ถ้ารู้สึกว่า สี่เหลี่ยมไม่โอเคก็ใช้เป็นวงกลมก็ได้ เพราะมันจะได้เข้ากับรูปคางอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว นะครับ ก็โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับใคร ที่พอใจกับ คลิปประมาณนี้ก็สามารถ กด ปิดไปได้เลยนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ต่อมาเดี๋ยวผม จะพาไปดู เดี๋ยวค่อยบันทึกแล้วกัน ส่วนแขน <coughs> พาไปดูส่วนแขนก่อนแล้วกัน ว่ามันทำยังไง ส่วนแขน ผม ขี้เกียจแล้ว คลิปมันจะยาว เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากทำส่วนแขนให้มันขยับก็ เดี๋ยว อันนี้ผมลืมบอกนะ พื้นหลัง ใครจะใช้สีอะไรก็ได้นะ ก็กดขยายมา ดึงไว้ล่างสุดเลย อันนี้ก็ผู้ชมก็เลือกได้นะว่าจะใช้สีอะไร ก็ตามใจชอบเลย ว่าผู้ชมอยากได้สีอะไร เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งคือส่วนแขนกัน ก็อันนี้ผมก็ลบส่วนแขนไว้เรียบร้อยแล้ว <coughs> หลักการก็จะเป็นแบบเดิมเลย คือ <coughs> ถ้าเราหมุนใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาที่ การขยับตรงนี้แล้วก็กด ที่การขยับตรงนี้ซ้ำอีกทีนึง แล้วก็ เอาจุดนั้นมาไว้ตรงส่วนข้อต่อของแขน ตรงข้อศอกประมาณนี้ ทีนี้เวลาขยับมันก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็อันนี้ทีนี้ผู้ชมก็ปรับได้ตามใจชอบอีกทีนึงเลย ก็ประมาณนี้ก็ได้ หรือจะทำให้อันนี้ผมไม่ได้ทำ ส่วนให้ตามหรือปากขยับได้ ก็ ประมาณนี้ก็ได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยโอ้ ก็ให้แขนมาขยับได้ประมาณนี้ก็พอละ ทีนี้ เรามาดูพวกตัวอย่าง ที่มันค่อนข้างยากกว่านี้ดีกว่า โดยผมจะขึ้นเป็นรูปไว้ให้เลยแล้วกัน ก็ตัวอย่างก็จะมีพวก รูปที่มีพวกข้อความแบบ โดนทับไปที่บริเวณ ใบหน้าหรือส่วนต่างๆของรูปที่เราจะใช้ ที่ ข้อความนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามันทับส่วนผมไป อันนี้ผมก็ใช้แอป ibisPaint เข้าช่วย แล้วก็ทำให้มันกลายเป็น นี่คือผลที่ได้ คือผมเอารูป ของรูปเดิมอะ ส่วนผม ส่วนนี้เอามาแปะทับส่วนนี้อีกทีนึง มันก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย ถึงมันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย แต่มันก็พอดูได้ ส่วน อีกกรณีหนึ่งคือ ก็เป็นอันแบบเดียวกันนั่นแหละ แต่ทีนี้เราไม่ได้เอารูปมาแปะ แต่เราวาดขึ้นมาเอง รูปนี้ ผู้ชมจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมี ข้อความ ของมันทับ ซึ่ง เราต้องการเอาส่วนแขนตรงนี้ แล้วเราไม่มีตัวอย่างรูปอีก ผมก็เลย ใช้วิธี วาดขึ้นมาเอง โดยเอารูปตัวอย่างอะไรพวกนี้ มาวาดเอามาเป็นแบบ แล้วผลที่ได้ก็คือรูปนี้เลย นี่คือผลที่ได้ก็คือ ผมวาดบริเวณที่เป็นแขนขึ้นมาเอง ก็นี่แหละทำไมถึงว่าต้องใช้ 3 แอป ถ้าอยากทำให้มันละเอียดขึ้นมาอ่ะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้มีคลิปสอนอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูได้นะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลย ไม่ได้พูดนาน โอเคครับ แล้วเจอใหม่ในภายคลิปหน้า บาย